ล่าสุดค่ะทาง วาย จี ประกาศชื่อ World Tour ของสาวๆ BLACKPINK แล้วค่ะ รอบนี้มาในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Deadline World Tour Oh my god BLACKPINK จะ comeback แล้วล่ะค่ะ ล่าสุดนี้นะคะทาง BLACKPINK Official ค่ะ Official ของทางสาวๆ BLACKPINK ได้ออกมาเปิดเผยโปสเตอร์นะคะ บอกว่า Deadline World Tour ซึ่งเพื่อนๆตีความว่าอย่างไรอันนี้ก็แล้วแต่ ซึ่งล่าสุดนี้หลังจากที่มีการเปิดเผยชื่อ Deadline World Tour ใช่ไหมคะสำนักงานข่าวทางเกาหลีเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีการแถลงข่าววันนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็มีการออกมาเปิดเผยว่ามันแปลว่าอีหยังสำหรับ Deadline World Tour ของ BLACKPINK นะคะ ความหมายก็จะประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ค่ะมีแม่แม่แฟนคลับเนี่ยก็ได้ออกมาแปลความหมายคำจำกัดความค่ะของชื่อ World Tour Deadline ของ BLACKPINK ค่ะ โดยระบุว่านอกจากนี้ชื่อ World Tour ใหม่ของ BLACKPINK ก็ได้ถูกเปิดเผยเป็นครั้งแรกในวันนี้ทำให้แฟนๆทั่วโลกต่างตื่นเต้นกันอย่างมาก โดยทัวร์นี้ใช้ชื่อว่า Deadline ซึ่งหมายถึงเส้นตายหรือกำหนดเวลาสุดท้ายล่วงหน้า ชื่อทัวร์นี้สื่อถึงช่วงเวลาสุดท้ายที่ไม่อาจย้อนกลับได้ และเป็นโอกาสที่จะระดมสมาธิอย่างเต็มที่ดังนั้นจึงคาดว่าเป็นการแสดงที่มีความสมบูรณ์แบบสูงในระดับมหากาพย์ทั้งในด้านโปรดักชันและพลังของการแสดงบนเวทีค่ะ ทีนี้มันก็แปลได้สองทางนะแอดว่ามันเป็นการกระตุ้นให้แฟนๆอยากจะไปชม BLACKPINK นะคะหนึ่งก็คือตามความหมายของทัวร์ครั้งนี้ตามที่เขาระบุมานะนะแต่อีกแง่มุมนึงค่ะแอดก็มองได้ว่าเฮ้ยถ้าทุกคนได้ฟังแบบนี้ Deadline บางคนก็จะไม่ได้แปลประมาณนี้แล้วนะบางคนอาจจะแปลว่าแบบสุดท้ายแล้วหรือเปล่าเป็นครั้งสุดท้ายของ BLACKPINK แล้วหรือเปล่านะคะฉันต้องไปชมให้ได้เลยฉันต้องหาบัตรให้ได้ประมาณนี้มันก็เป็นการกระตุ้นให้คนที่ต้องการจะไปชม BLACKPINK นี่ยิ่งอยากจะเข้าไปชมอีกนะคะเพื่อนๆว่าหรือไม่ก็เป็นเรื่องดีๆค่ะเรียกได้ว่าเล่นเอาตกอกตกใจนะคะสำหรับการ World Tour ครั้งนี้ สองพันสิบแปด นะคะ In Your Area สองพันยี่สิบสอง Born Pink สองพันยี่สิบห้า Deadline ค่ะอ่าซึ่งมันก็มีหลายคนนะคะที่ไปตีความหมายแบบว่าแตกต่างกันมากๆเลยนะคะอันนี้แอดก็เลยนำตัวอย่างของแม่แฟนคลับนะเนาะที่มีการหวีดเรื่องนี้ออกไปนะคะหลังจากที่ทาง วาย จี ออกมาเปิดเผยบางคนก็บอกว่าคงทัวร์ครั้งสุดท้ายของวงแล้วแหละรอไทยแลนด์นะคะไปเหมือนเดิมไปร่วมเป็นตำนาน คุณแม่ก็เศร้าเกินบางคนก็บอกว่าชื่อทัวร์เท่ากับทัวร์ครั้งสุดท้ายก่อนวงแตกค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันมองแบบนี้ได้นั่นเองนะแม้ว่าจะคนละอย่างกับความหมายที่เขากำหนดมานะคะที่เอามาแปลกันเนาะบางคนก็บอกว่า deadline จริงงานเร่งงานรีบค่ะซึ่งที่จริงเนี่ยมันจะต้องออกอัลบั้มก่อนป่ะแม่หรือว่ายังไงแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นชื่อ World Tour เลยนะคะเนี่ยโอ้ยทุกคนมันไม่ได้เศร้าขนาดนั้นหรอกค่ะ BLACKPINK ยังคงเป็นตำนานตลอดไปส่วนตัวเอสนี่ก็คือหวีดน้องลิซ่าอยู่นะแต่ว่าเวลาได้ยินข่าวแบบ BLACKPINK จะยุบวงเนี้ยก็ไม่อยากให้ยุบนะคะมันเหมือนเป็นอะไรที่เป็นตำนานแล้วก็เป็นสีสันของชีวิตนะเอ็ดว่าไม่อยากให้ยุบไปเลยซะทีเดียวนะคะแบบว่ากลับมา หากันเรื่อยๆแบบนี้ได้อะป่ะ แต่ว่าจากสถิติที่ผ่านมานี่นะคะ ถ้าพูดถึงเกิร์ลกรุ๊ปศิลปินต่างประเทศใดๆสุดท้ายก็ต้องแยกวงเลยค่ะทุกคน ทุกคนต้องไปเติบโตนะคะ อย่างเช่นโน Money นะคะ ที่ก่อนหน้านี้ได้เจอกับน้องลิซ่าที่โคเชล่าแล้วก็อยู่ค่ายเดียวกันด้วย โน Money ก็มาจากเกิร์ลกรุ๊ปนั่นเองนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็ต้องแยกวงอะนะ แล้วก็มาเป็นศิลปินเดี่ยว ทุกคนต้องอารมณ์แบบเกิดคนเดียวตายคนเดียวนะคะ ทุกคนมันก็คงจะต้องแบบนั้นในสักวันนะนะ แต่ว่าส่วนตัวแอดก็อยากให้คงอยู่นะคะสำหรับ BLACKPINK แต่ว่าชื่อล่าสุดของ World Tour คือแบบ อืมอืมน่าจะสื่ออะไรประมาณว่าต้องทำอัลบั้มให้เสร็จ deadline ก่อน World Tour ปะอะไรแบบนี้หรือเปล่าเพื่อนๆก็ตีไปได้หลายความหมายนะนะ คือชื่อทัวร์นี้มันแบบมันชวนให้ทุกคนน่ะไปติดตามสาวๆมากๆเลยนะคะ ประมาณว่าแกต้องไปแล้วปะเพราะว่ากลัวเป็นครั้งสุดท้ายของ BLACKPINK นั่นเองนะคะ อันนี้แอดก็ว่ามันสามารถกระตุ้นคนดูได้นะ อันนี้ถ้ามองอีกแง่มุมหนึ่งนะคะ โอ้โห แล้วก็ล่าสุดนี้นะคอนเสิร์ตของ BLACKPINK ที่เกาหลีนะคะ ที่นั่งก็เตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าทั้งหมดก็โซเอาในทันทีส่งผลให้แฟนๆที่ไม่สามารถซื้อบัตรได้ต่างหลั่งไหลเข้ามาพร้อมกับคำขอซื้อบัตรนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการตอบแทนการสนับสนุนทาง วาย จี จึงตัดสินใจที่จะเปิดที่นั่งเพิ่มเติมที่ BLACKPINK World Tour Deadline in Goyang นะคะเพื่อนๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ถูกจำกัดการขายนะคะ เนื่องจากว่าถูกบดบังทัศนียภาพจากเวทีนั่นเองเนาะที่นั่งที่จำกัดการชมอาจจะมีข้อจำกัดในระดับที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสถานที่และก็มาตรฐานการชมของแต่ละบุคคลนั่นเองนะแม่ ล่าสุดประกาศ World Tour แล้วนะคะ แม้ว่าจะยังไม่ประกาศการ comeback อย่างเป็นทางการแต่แอดคาดว่ามันมาครอบคลุมกัน หรือว่าอาจจะเซอร์ไพรส์สุดๆเลยเพราะว่าจะไปร้องเพลงในอัลบั้มในคอนเสิร์ตหรือเปล่า <laughs> คือมันแบบใหม่แบบสับนะคะทุกคน เพราะว่าเขาก็คงจะมีแผนอะไรเขาที่แบบเม็ดเยอะนะนะ วาย จี ต้องรอติดตามค่ะ หรือไม่แน่นะคะ การ comeback อาจจะมาเร็วๆนี้ก่อนที่จะมีการประกาศ World Tour แต่ว่าประกาศ World Tour ก่อนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวประมาณนั้นหรือเปล่า ที่จะจองบัตรอะไรนะคะ เพราะว่าล่าสุดนี้ก็มีการเปิดจองแล้ว อย่างโกยางนี่ก็คือโซเอาค่ะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเศร้าไปนะคะ อันนี้ BLACKPINK จะ World Tour แล้วค่ะทุกคนน้องลิซ่าของเราจะยุ่งมากๆเลยนะช่วงนี้ ดังนั้นค่ะก็มารอติดตามนะคะ ซึ่งวันนี้น้องลิซ่าจะปล่อยเพลง When I'm With You สองทุ่มไทยนะคะ วาย จี ก็ประกาศเลยแม่ และก็กับความหมายของทาง Deadline World Tour ของ BLACKPINK นะคะ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไร แต่ว่าถ้าแปลตามความหมายที่สำนักงานข่าวเขาเขียนก็ตามที่แอดกล่าวไปเลยค่ะ เพราะว่านี่คือคำแปลจากแม่แม่แฟนคลับที่ออกมาแปลบทความนี้นะคะ แต่ว่าก็เข้าใจว่ามันแปลได้หลากหลายตามจิตใจเราต้องการนะนะ เพราะว่า BLACKPINK ก็คือมีการเรื่องลือกันเหลือเกินนะคะ เรื่องที่ว่าวงจะแตกเนี่ย ทุกคนก็อาจจะใจตุ้มๆต่อมๆได้นะคะอ้าวอย่างไรค่ะล่าสุด BLACKPINK จะ comeback แล้วนะคะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับน้องลิซ่าในทุกๆช่องทาง รวมถึงงานวงด้วยนะจ๊ะ ก็ฝากไปหวีด BLACKPINK นะคะ กันที่ Official ของทาง BLACKPINK Official ด้วยนะคะ